ตำรวจเป็นผู้มีอำนาจที่จะสอบสวนจับกลุ่มคุมขังและปราบปรามเป็นเครื่องมือสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่อำนาจเหล่านี้สามารถสร้างคุณและโทษให้ได้เท่าเทกันสุนแต่การใช้ท่านทั้งหลายผู้มีความปรารถนาและมีความตั้งใจอันบริสุทธิ์ที่จะปฏิบัติหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราชให้สำเร็จผลอันสมบูรณ์ตรงตามอุดมคติ ควรจักได้พิจารณาด้วยเหตุผลให้เกิดปัญญาเห็นจริงในข้อนี้ไม่ใช้อำนาจของตนทั้งไม่ยอมตัวเป็นเครื่องมือของผู้หนึ่งผู้ใดที่จะบังคับหรือหลอกลอ่อให้ใช้อำนาจโดยไม่ชอบธรรม จากใจถึงพี่น้องประชาชนตำรวจทุกคนอุทิศตนพร้อมบริการพอยกระดับโรงพักเป็นมาตรฐานและไม่จำกัดการบริการตั้งแต่ลูกแต่หลานถึงปู้าาตายา มาสถานีตำรวจเราไม่ได้โมได้อวดแต่อยากให้ท่านอิ่มใจคือวันสต็อป์วิตท,ท่านคงถูกใจน้ำดื่มสะอาดทางไปห้องน้ำสะดวกสบายสะอาดถูกใจเชิญท่านนั่งได้สบายราย รถก็สะดวกสบายคิดว่าเป็นห้างใหญ่แต่ไม่ต้องจ่ายเงินตราเสร็จแล้วรีบกลับประทับใจช่วยบอกด้วยนะไม่ติดไม่กัดก็ขอให้โทรกลับมาแล้วกดไลก์กันด้วยนะรถนั้นคือกำลังใจตำรวจเอ,อ ท่านต้องมีเมตตาต่อพี่น้องทุกคนต้องร่วมสุขร่วมทุกข์กับพี่น้องประชาชนตอ้องรัจวเธอให้รู้ว่าเราไม่ปาฏนาสิ่งที่ไม่เป็นธรรม ต้องดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรมตำรวจเรายิ้มแย้มและแจ่มใสทั้งเครื่องแต่งกายก็ถูกใจประชาชน นานงงงอมีมาราย,ยาทและท่อมตนว่จาจะสุภาพกับพี่น้องทุกคนแต่จะไม่พ่อนปลนกับผูกโจรใจพามอุ่นใจเธอพี่น้องประชาชนถ้าทุกๆคนมีแอตํตำรวจไทยแอด์บายเลอยูโปริกจะอยู่คู่เคียงกาย มีเหตุเร่งดวนก็กดได้ดังทันใจหนึ่งเก้าหนึ่งเชียบไว้พร้อมรับใช้ทันทุกทุกคนโครงการประชาชนรวมใจขอเป็นแรงใจถึงตำรวจไทยทุกคนโครงการฝากบ้านปากตาพี่น้องประชาชนตำรวรจไม่อาจละทิ้งหน้าที่ตนสบายใจกันทุกคน ก็อ,อดภัยปตั้งใจจะมาณอดทนขอบำเพ็ญตนเพื่อสังคมไทยขอทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับประเทศไทยตั้งป่าริธานลูกหลานจดจำไว้ว่าเราคือตำรวจไทยหัวใจคือประชาชนตำรวจเออ ตาตอพี่น้องทุกคนต้องร่วมสุขร่วมทุกข์กับพี่น้องประชาชนตำรวจเอยให้รู้ว่าเราไม่ปรารธนาสิ่งที่ไม่เป็นธรรมต้องดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม